ไซส์สาขาสองนะครับ pause ไว้ก่อน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม TasteMaker กันเหมือนเดิมนะครับผมกับร้านอาหารข้างปั๊ม ที่ชื่อว่าถนนสาย หกสิบหก นั่นเอง fast service ซะด้วย อ่า แต่ว่าดูร้านเราสิร้านเราเละมากเลย แล้วแถมเงินติดลบ ดูสิทำไมตัวแดงขนาดนี้ ยังไม่ทันทำอะไรเลยตัวแดงแล้ว quest ของเรานะครับผมเขาบอกว่าให้เราใช้หนี้ให้หมด <laughs> โอเค ก็คือทำให้ตังค์เป็นบวกนะครับ แล้วก็ทำเงินให้ได้ห้าร้อยเหรียญต่อเดือนทำเงินได้แปดร้อยเหรียญต่อเดือน ไม่น่ายากเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่า ร้านเรามันเละเทะขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการจัดร้านซะก่อน มา แล้วก็โต๊ะเก้าอี้เนี่ย โอ้ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ เออเราเอาโต๊ะไปข้างนอกได้ไหม เฮ้ย ข้างนอกวางไม่ได้นะครับผม เขาไม่ให้วางโต๊ะเลย ไม่ใช่ที่ของเรานี่เอง แต่ว่าโต๊ะตัวนี้เนี่ย กลัวว่าถ้าเกิดเอามาวางตรงนี้แล้วเขาจะเข้าไปนั่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาดีกว่า นี่ก็ลบทิ้งไป เหลือแค่สี่ตัวก็พอนะครับผม แค่นี้ก็มีเก้าอี้ตั้งเท่าไหร่แล้ว สิบสองคนแล้วนะครับผม แค่นี้เอง เอาล่ะ ที่เหลือเรามาจัดแต่งร้านดีกว่านะ แต่ว่าตอนนี้เรามี อ่า ติดลบเหลือแค่ร้อยสี่สิบแล้วนะครับ เพราะเมื่อกี้เราขายโต๊ะไป โอเค แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันก่อนนะครับ ว่าเรามีเมนูอะไรบ้างนี่ เฮ้ย เมนูเราเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลย ไหนมีอะไรบ้างนะ มีเฟรนช์ฟรายนะครับผม ขนมปัง อุ้ยแต่ต้องใช้เครื่องมือ เครื่องมือใหม่ๆที่เรายังไม่เคยมีนะครับผม เออ โอเค สรุปแล้วสิ่งที่เราทำได้นะปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะมีแค่ เฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็นักเก็ตเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็มีไวน์ด้วย ถ้าเกิดว่าเราซื้อไวน์มานะครับ แล้วก็มีแก้วเนี่ย เราก็สามารถทำไวน์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราซื้อจานมาเก็บไว้ก่อนนะครับผม เอ จานเรามีอยู่แล้วหรือเปล่านะ อ่า จานเรามีอยู่เจ็ดแล้วครับผม แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราขายเฟรนช์ฟรายได้อย่างเดียว มาละ แอ add เข้าไปเลย โอเค เป็นไฟร้อนๆข้างๆปั๊มมาแล้วครับ มา มิเชล มาดูแลร้านให้เราซะดีๆ ไหนมีลูกค้าเข้ามาหรือเปล่านะ มิเชลบ่นไม่มีอะไรทำใจเย็นๆเดี๋ยวก็มีอะไรทำ เดี๋ยวมีอะไรทำแล้วอย่าบ่นนะ ใจไหม อ่าลูกค้ารายแรกเข้ามาแล้วสั่งอะไรเนี่ย สั่งเฟรนช์ฟรายนะสิเพราะว่ามีเมนูเดียวเฮ้อ โอเคมิเชลเริ่มทำแล้วครับผม อะไรเนี่ยมิเชลทำหกเหรอ นี่ ทำร้านอาหารสกปรกได้ยังไง เอ้า แล้วเมื่อกี้อยู่ดีบอกไม่ได้มีอะไรทำ นี่ดูร้านสกปรกจะแย่อยู่แล้วเนี่ย อ่า อ่าอุ้ยลูกค้าไหลมาเทมา มีแต่คนอยากกินเฟรนช์ฟรายเหรอเนี่ย ดูท่าทางแบบนี้แล้วเราไม่น่าจะขยายครัวได้นะครับผมเพราะฉะนั้น อาหารที่เราจะทำได้เนี่ย ก็น่าจะต้องเป็นอาหารที่ใช้เตากับ เขียงนะครับ อาจจะเพิ่มไวน์เข้ามาได้นะครับผมแต่ว่าของอย่างอื่นเนี่ย ก็อาจจะ ลำบากนิดนึง เออเครื่องปั่นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราลองดูเครื่องปั่นซิเรื่องเครื่องปั่นมันเป็นยังไงนะ นี่โอ้เครื่องเบลเลอร์ นึกว่าเอามาวางบน ตู้ได้ เออนี่คือเครื่องทำกาแฟนะครับผม ก็น่าสนใจนะ จริงๆเราวางเครื่องใหม่ๆได้อีกสักหนึ่งสองสามสี่เครื่องนะครับ เอ่อถ้าวางสี่เครื่องเนี่ย เราก็เอ่อ เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นตู้เย็นนะครับผมน่าจะจำเป็นเราจะได้มีนักเก็ต แล้วก็เครื่องทำกาแฟ เดี๋ยวเราเอาเตาแล้วกันครับ เตาอบ เดี๋ยวนะแล้วเครื่องปั่นต้องมีไหม เออ ไหนนะ เครื่องปั่นนะครับผม เครื่องปั่น เอออาหารส่วนใหญ่ใช้เครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นกับเตา โอเค หาย ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเนี่ย เป็นไปได้ว่าเราต้องดูนะครับ ความหลากหลายของเมนูเนี่ยยังน้อยอยู่ แต่จริงๆมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ถ้าหากว่าเรามีสักสี่เมนูเนี่ยมันจะเต็ม น่าจะเต็มแล้วนะ อุ้ย เห็นไหมบอกแล้ว บ่นเลยสิว่าทำงานหนักเกินไปเนี่ย ดูสิ จ้างพนักงานเพิ่มก็ได้ วิลเลียมมาช่วยมิเชลหน่อยเร็ว เวลารออาหารนี่ก็โอเคนะครับ ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ แต่ว่าห้องน้ำไม่มีเนี่ยสิ ห้องน้ำไม่มีแล้วแถม เราก็ไม่น่าจะสร้างห้องน้ำได้ด้วย เฮ้ย แต่ว่าเรากำลังจะเคลียร์หนี้สินของเราไปหมดแล้ว เหลืออีกห้าเท่านั้นเอง ไหนคุณลูกค้ากินเร็วๆแล้วจ่ายตังค์มา ห้า เรียบร้อย ได้มาแล้วหนึ่ง quest อย่างง่ายดายรวดเร็ว อ่า โอเค ที่เหลือก็ไม่น่ายากนะครับผม เอาละ ในเมื่อ ร้านอาหารเรามีตังค์แล้ว อุ้ย เพิ่งจะเคลียร์หนี้ไปได้แป๊บเดียว หนี้กลับมาอีกแล้วครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เอาเป็นว่าเรา เออ เอ้ย เราลืมเติมสต็อกนี่นะ เดี๋ยวเอา นี่ เอามันฝรั่งมาเยอะๆก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็เอาไก่ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีตู้เย็นนะครับ เอาอะไรดีอะไวน์เหรอ เอาไวน์มาเสิร์ฟไหม ห้า โอเค เอาไวน์มาเสิร์ฟนะครับผม แล้วก็เออเราต้องลด เอ่อ มันฝรั่งหน่อยนะครับ ไม่งั้น เราจะไม่มีที่เก็บไวน์ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ไวน์เนี่ย เราต้องมีแก้วหรือเปล่า ไหนดูซิ นี่ไงต้องมีแก้วจริงด้วย เราต้องซื้อแก้วไวน์นะครับผม สี่ อ่ะ สี่แล้วกัน เพราะว่าเรามีน้อยนะ เดี๋ยวนะ เราเลือกอาหารที่ ใช้ อุปกรณ์เดียวกันดีกว่าครับผม พวกเนี่ยแก้วกาแฟเงี้ยเราไม่เอาดีกว่า เราเป็นพวกที่ใช้จานนะ วันนี้ใช้เตาด้วย ไม่เอาไม่เอา โอเค เราจะเน้นพวกนี้เตาอบกับเครื่องปั่นนะครับผม เฮ้ย จะทำนะ จะทำไก่ ย่างก็ต้องใช้เตา โอ้เมนูเนื้อนี่ใช้เตาหมดเลยนะครับผม เนี่ยใช้ กระทะร้อนหมดเลย โอเค ถ้างั้นเราก็น่าจะได้แค่สามอันนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาเป็นขนมปังอะโวคาโดแล้วก็พิซซ่านะครับผม เอาละ ตอนนี้มีจานแค่เจ็ดใบใช่ไหม เดี๋ยวเราซื้อจานเพิ่ม เอ่อ มีแก้วมาสี่แล้ว อ่ะ โอเค ซื้อมาเพิ่มอีกสามอันเป็นสิบอัน แล้วก็เผื่อเขาจะกินไวน์กัน <laughs> ไหน มาส่งยัง มาส่งแล้วครับผม ดีละ เพิ่มเมนูไวน์เข้าไป นี่แน่ เฮ้ย เขาอยากเข้าห้องน้ำกันนะแต่ไม่มีห้องน้ำ เอ่อ ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า ปั๊มนี้ก็ไม่มีห้องน้ำเลยเหรอเนี่ย ทำไมกัน เป็นปั๊มทั้งทีไม่ยอมมีห้องน้ำให้ อ่า นี่ไง มีคนต้องการไวน์ อ่า ไวน์มาเสิร์ฟแล้วครับ กินไวน์เปล่าๆเลยเหรอ ไม่กินมันฝรั่งอะไรหน่อยเหรอ จริงมันน่าจะกินคู่กับอย่างอื่นนะ ไม่น่ากินเปล่าๆขนาดนี้ โอเค มันฝรั่งมาแล้ว ทันไหมเนี่ย ดูสิ หลอดจะหมดเลยละ เอาไปเลย โอ้ เหมือนว่าห้องน้ำไม่มีเนี่ย เขาจะรอนานๆไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ยดูสิ ทีถ้าเรารีบๆทำให้เขานะ เขาจะได้ไม่ต้องรอห้องน้ำไหนเอาจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าหากว่าเราไม่ไม่กินพวกเนื้อเนี่ย เราก็ประหยัดเนื้อที่ตู้เย็นไปได้นะ เราเพิ่มเนื้อที่ที่ช่องเก็บของดีกว่าไหม อืม เป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาไว้มาไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็นตู้เก็บของอย่างนี้ อ่า โอเค เราจะได้มีเชื้อเนื้อที่เยอะๆ โอเค ในเมื่อเราจะต้องเอาใจลูกค้าเนี่ย เราก็จะต้องมีเมนูเพิ่มนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือขนมปังนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาซื้อเครื่องปั่นหนึ่งอัน เออ ห้องครัวดูห้องครัวเล็กมากเลย แบบแออัดสุดๆ เอาล่ะ ในเมื่อเราซื้อแป้งมาแล้วนะครับผม แล้วก็เอ่อซื้ออันนี้มาเพิ่มด้วยละกัน อ่า เราก็จะมีเมนูใหม่ให้ลูกค้าได้ชื่นชมกัน ขนมปัง แล้วก็อะโวคาโดเหรอ พิซซ่า เดี๋ยวเรารอให้มะเขือเทศมาส่งนะครับผม แล้วเราก็จะได้เมนูพิซซ่ากันมา อุ้ย ของมาเต็มเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวนะ เอ่อ ของมาเยอะเกินไปขนาดนี้เนี่ย เราจะน่าจะจำเป็นแล้วครับผม ต้องมีสิ่งนี้ นี่ กำจัดหนูออกไป เราอาจจะปล่อยต้องปล่อยให้เขานอนกองกันแบบนี้หน่อยหนึ่งนะ เพราะว่า เนื้อที่เรามันไม่มีอ่ะ นี่ไงหนูมาแล้ว แน่จริงก็เข้าห้องครัวเซ่โธ่เดี๋ยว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 อุ้ย มันล้นทะลักมาถึงนี่แล้วเหรอเนี่ยไม่จริงนะ มันก็ไม่ได้สั่งเยอะแยะขนาดนั้นนี่นา เดี๋ยวเราลด เออมันฝรั่งด้วยนะครับ มันฝรั่งก็ล้นทะลัก มะเขือเทศ โอ้โห อะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราเอานี้ เอ่อ อ๋อ คือเรายังไม่ไม่ได้ใช้นะครับ ไอเนี่ยมะเขือเทศนะ เราก็เลยล้นออกมา โอเค เดี๋ยวเพิ่มเมนูพิซซ่าก่อน แล้วก็จริงๆมะเขือเทศเนี่ยเราเราอาจจะใช้เยอะไม่ได้นะ เพราะว่า มันต้องใช้แป้งด้วย โอเค เมนูน่าจะเพียงพอกับที่ลูกค้าต้องการแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยยังอาจจะน้อยเกินไป เดี๋ยวเราเพิ่ม เพิ่มอะไรดีนะ เพิ่ม ของตกแต่ง นี่ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มเสียงเพลงก่อนนะครับ ไม่งั้น มันจะเงียบเกินไป อ่า เสร็จแล้ว เราก็จะมาเพิ่มนี่ดอกไม้ อ่า ตั้งให้ครบโต๊ะก่อนนะครับ นี่ แล้วก็สิ่งที่เรา ทำได้ง่ายๆเนี่ยก็คือ รูปภาพนี่ ภาพใครก็ไม่รู้มาแปะไว้นะครับ เฮ้ย ตู้ปลาก็เท่ดีนะ อ่า ตู้ปลาดีกว่าเนอะ ปลา สวย ตู้ปลาสวยนะ เฮ้ย ตังค์ไม่พอ แต่มันสวยอ่ะ เปียโนด้วยอ่ะ โห มีคนเล่นให้ด้วยด้วยนะเนี่ย เปียโนสดนะ แต่ตังค์เราไม่พอ เก็บไว้ก่อนนะครับผม นี่ขนาดซื้อตู้มาสองตู้แล้วยังไม่พอกันอีกเหรอ เดี๋ยวเรา อาจจะต้องเอาอันนี้ออกไปข้างนอกนะครับ เอ่อ ถ้าเอาไว้ตรงเนี้ย แล้ว เราเปลี่ยนตู้ไปฝั่งนี้นะครับ เราก็จะสามารถวางตู้ได้อีกตู้หนึ่ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ไง เอาขวดไวน์เข้าไปในชั้นซะที เดี๋ยวนะ หนูมันวิ่งผ่านไอ้นี่มาได้ไงเนี่ย อุ้ย หนูมันวิ่งผ่านกับดักหนูไปเฉยเลยครับผม อ่า เรียบร้อย หนูตัวระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน สาสั่งมาซะเยอะเลย พอสั่งมาเยอะคนก็เลิกกินกันนะครับ เขาหันไปกินพิซซ่ากันนะ พิซซ่านี่ขายดีเชียว เดี๋ยวเราลองทำชั้นสองกันนะครับ เริ่มด้วย นี่ตีกำแพงก่อน โอเค อ่า เดี๋ยวชั้นสองนะครับผมเราจะทำเป็น ห้องครัวอีกห้องหนึ่งดีไหม แล้วก็เป็นที่นั่งด้วย เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะไม่พอนะ ข้างล่างดูดิ ข้างล่างแน่นกันเชียร์ เดี๋ยวเราจะทำข้างบนให้เหมือนข้างล่างเลยนะครับ อ่า โอเค ชั้นบนนะครับผม เราก็จะมี เอ่อ อันนี้ กั้นห้องครัว อ่า แล้วก็ วางโต๊ะนะครับ เดี๋ยวห้องครัวเราเก็บไว้ก่อน โต๊ะเราสำคัญกว่า ต้องวางให้ตรงกันนะครับ เพื่อความสวยงาม เราเอาโต๊ะไว้ตรง นี้ที่เดียวกันก็ดูสวยดีนะ แล้วก็เก้าอี้ อ่า โอ้ วางเก้าอี้ปุ๊บมีคนมานั่งปั๊บเลยเนี่ย แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ ดีไหมหรือว่าตรงนี้ดี ไว้ตรงมุมเลยดีกว่า กูว่าไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวคนมันจะเดินล่วงลงไปข้างล่างนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ เออจริงๆเราต้องมีแบบมีรั้วไหม นี่ไง เออ การขอบบันไดหน่อย ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเดินเดินอยู่ร่วงลงไปอะไรเงี้ย ไม่โอเค เออ จริงๆเราว่าทำข้างบนเป็นห้องน้ำก็ได้นะ สัก นิดหน่อย โอเค ได้เวลาสร้างห้องน้ำ ตรงนี้นั่น อ่ะ เหลือข้างหลังนี้ไว้ทำอะไรดีอะ อืม อันนี้ อ่า โอเค แล้วเราก็ อ่า กั้นไปเลยสามห้อง แล้วใส่ห้องน้ำเข้าไป นี่ อ่างล้างมือก่อน ก็นี่ใส่ห้องน้ำเข้าไปเลยครับผม นะ เสร็จแล้วก็ นี่ เท่าจำนวนห้องน้ำ แล้วก็ใส่ประตูเข้าไปนะครับ นี่ประตูไม้ อ่า เรียบร้อย ฮะ ทำเสร็จปุ๊บเข้ากันใหญ่เลย แปลว่าเขาอยากเข้ากันมากเลยเนี่ย โอ้ ดูสิทุกคน ความสุขเนี่ยล้นปรี่มากๆ มีความรู้สึกว่าห้องครัวข้างบนนี่ไม่ค่อยจำเป็นนะ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากทำนะ เพราะว่าคราวที่แล้วก็ลองทำแล้วมันเหมือนว่าแบบ มันทำให้เรา เสิร์ฟอาหารช้าลงนะ เพราะว่า มันต้องอยู่ข้างบนทีข้างล่างทีนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าเรา เพิ่มโต๊ะดีกว่า อ่า ทุกคน happy นี่ มีดอกไม้ แล้วก็ไว้ฝั่งนี้ อ่ะ อืม อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราไว้ที่เก็บ ไอ้นี่ดีกว่า เครื่องทำความสะอาดเนี่ย เอามาเก็บตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรากั้นเป็นห้องเลยนะครับผม อ่า เราจะได้แบบ เป็นห้องสำหรับเก็บเครื่องมือทำความสะอาด อ่า อยู่ติดห้องน้ำไป เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวนะ มี staff only ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเรา นี่ทำเป็นประตู staff ไว้ อ่า โอเค สำหรับ staff เท่านั้นนะครับผม ลูกค้าอย่าเข้าผิด เฮ้ย เราเปลี่ยนดีกว่า นี่ มีเครื่องมือที่ดีขึ้น อ่า โอ้โห ดูดิ มันกวาดสะอาดใช่ไหมเนี่ย อืม คือดูแล้วห้องครัวมันไม่พอจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราย้ายดีกว่า เดี๋ยวเราย้ายโต๊ะขึ้นมาข้างบนสักโต๊ะหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราจะ ขยายออกมา เนาะ โอเค เราขยายออกมาสักสองช่องนะครับผม เพื่อที่จะวางไอ้พวก อุปกรณ์ในการ ทำอาหารเนี่ย ให้มันเยอะขึ้น โอเค แบบนี้นะครับผม แล้วก็ เราก็จะมาขยับขยาย ห้องครัวกัน โอเค เดี๋ยวนะ เฮ้ย คนที่เขาออกไม่ได้อะเพราะอะไรกันอะ อืม เหมือนว่าตรงนี้นะครับ ที่ทำให้เขาออกไม่ได้ โอ้ นึกว่าเป็นเพราะอะไรโธ่ เอาละ โอ้โห ตังติดลบบานเปิดเลย เพราะว่าคนออกไม่ได้นะ ดูสิ waiting time ย่ำแย่ที่สุด อ๋อ โอเค อ่า ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ให้ waiting time กลับมาเนี่ย ทุกอย่างน่าจะกลับมาสู่สุขภาพปกติ อืม โอเค เรามีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาได้อีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือเค้ก อ่า เพราะว่าใช้ทุกสิ่งเหมือนกันหมดเลยนะ วัตถุดิบ เหมือนขนมปังเลย ทำออกมาเป็นเค้กได้ด้วย อืม มันก็ยอดเยี่ยมไปเลย เห็นทีว่าเราจะต้องเคลียร์เมนูกันใหม่แล้วนะครับผม คือถ้าหากว่าเราเอาครบทุกเมนูเนี่ย มัน จัดสต็อกยากเหมือนกันนะครับผม เนี่ยเราอาจจะต้องเอาเฟรนช์ฟรายออกนะครับ เดี๋ยวเรารอทอดเฟรนช์ฟรายจนครบหมดนะครับผมใช้วัตถุดิบให้หมด แล้วเราจะเอาเฟรนช์ฟรายออกไปนะครับ แล้วก็ไวน์เนี่ยไวน์จริงยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะต้อง ลดลง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเน้นเป็นพวกแป้งนะครับ แป้งกับมะเขือเทศนะครับผม เพราะว่ามีเมนูอยู่สอง สามเมนู ที่ใช้แป้งกับมะเขือเทศเหมือนกันนะครับ อืม มันน่าจะช่วยได้ เอาละ แล้วก็เพิ่มตู้นะครับผม เพิ่มตู้เข้าไป แล้วก็ โหห้องครัวเรา รกมากเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเพิ่มอันนี้นะครับ ชั้น เพื่อที่จะได้ซื้อจานเพิ่มขึ้นได้นะครับ ซื้อชั้นไปเปล่าๆนะไม่มีอะไร เพื่อซื้อจานอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราซื้อจานมา สิบ ให้ครบยี่สิบใบนะครับผม แล้วก็ เอ่อ สิบสองละนะแล้วก็ ซื้อถ้วยมาอีกสองใบ อ่า โอเค ตอนนี้ เฟรนช์ฟรายเราออกจากเมนูเลยครับผม อ่า เพราะว่าเราไม่มีของแล้วนะ นี่แล้วเราก็เอานี้ออกไปด้วย แล้วทีนี้เราก็จะซื้อเครื่องล้างจานมาแทนนะครับ เราอาจจะต้องลดราคาพิซซ่ากลับมาราคาเท่าเดิมก่อน อืม แล้วก็ ทำไมยังไม่หนู เอานี้ออกไป อืม แป้งเริ่มร่อยหรอนะครับ แป้งเพิ่ม มะเขือเทศเนี่ย มันเยอะ แต่ว่าเราลดราคาพิซซ่าแล้วนี่นะ มันอาจจะลดลงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะเรามีตู้สองตู้ยังว่างอยู่ เอาละ เครื่องล้างจาน ไหนมาดูสิ ทีนี้แล้วก็ เดือนหน้า เราน่าจะต้องไปเดือนหน้าแล้วครับ ตอนนี้มันจะหมดเดือนแล้ว โอเค เดือนหน้าเราจะ ทำ quest ยากให้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำได้ไหม
A few moments later.
จากที่เมื่อกี้บอกว่าหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเหมือนหนึ่งเดือนเลย แต่ว่ามันหนึ่งปีแล้ว มันหนึ่งปีเข้าไปแล้วที่เรายังไม่ผ่านสักที แต่ปีนี้นะครับผมเราน่าจะผ่าน อ่า เพราะว่าตอนนี้ ร้านอาหารเราได้เปลี่ยนเป็นร้านเกมเรียบร้อยแล้วดูสิ ดูสิ เนี่ยมันใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเดียว นิดเดียวได้ไหมเฮ้ย ในที่สุดก็ได้แล้ว ในที่สุดก็ผ่าน hard สักทีนะครับผม หลังจากที่เราต้องเปลี่ยน ร้านอาหารของเราให้กลายเป็น game center เรียบร้อย อ่า โอ้ คือร้านอาหารอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถ เก็บเงินให้ครบแปดร้อยเหรียญได้จริงๆนะ ตอนนี้ร้านเรากลายเป็น game center เรียบร้อยรู้สิ ฮ่าฮ่า ดูตู้เกมสิคนเล่นเยอะกว่าคนมากินข้าวอีกเนี่ย และแถมนะครับผมการที่มี game center นะครับ เรา ไม่จำเป็นต้องจ้างพนักงานเยอะด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่ต้องมาคอยทำอาหารกันนะครับ เห็นไหม อาหารเราก็ไม่ได้เหลือเยอะแยะมากมาย นี่มันเกมบริหารร้านอาหารหรือว่าเกมบริหาร game center กันแน่เนี่ย วันนี้เราจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม นี่เล่นมานานมากเลยนะกว่าจะผ่าน hard เนี่ย เอาละขอบคุณที่ติดตามจนจบด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผมสำหรับวันนี้ Game Center BSide ก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย